ที่ท่าน ตรัสไว้ว่าบ่อแห่งความกังวล ก็คือเรื่องของเรานี่ มันกังวลอยู่อย่างที่เราถามกันนี่ล้วนแล้วออกจากความสงสัยทั้งนั้น จะไปก็สงสัยจะมาก็สงสัย อยู่ก็สงสัย เกิดก็สงสัยตายก็สงสัย แต่ก็พ้น จิตผู้รับภาระไปไม่ได้ ตัวเองก็เป็นผู้สงสัยแต่ภาระทั้งหมดก็มารวมอยู่ที่ผู้สงสัย ดังนั้นท่านจึงสอนให้พยายามแก้ไขตนเอง โลกกว้างแคบไม่เป็นปัญหาอันใด ไม่เหมือนหัวใจที่คับแคบต่อตนเอง ดวงใจถ้ามีความคับแคบต่อตนเองแล้วชีวิตจิตใจก็รู้สึกว่า คับแคบลงด้วยกันโลกแสนกว้างก็คับแคบเข้ามา สิ่งของเงินทองมีมากมีน้อยก็กลายเป็นของคับแคบเข้ามา ทุกๆสิ่ง ที่เคยเกี่ยวข้องกันกลายเป็นของคับแคบเข้ามาด้วยกันตามๆกันกับดวงใจดวงนี้ คนที่ตัดสินใจในทางที่ผิด ถึงฆ่าตัวตาย ก็เพราะความคับแคบของใจ เมื่อเป็นเช่นนั้นเราควรจะสนใจในต้นปัญหา ที่ ทำให้โลกกว้างแสนกว้างคับแคบเข้ามา ทำ ชีวิตจิตใจของเราซึ่งเป็นของมีคุณค่า ให้เป็นของคับแคบเข้ามา พยายาม แก้ไขสอดส่อง มองดูทางมาของตน ไม่มีทางมันมาไม่ได้ ไปไม่ได้ ไม่มีฐานไม่มีที่ก็อยู่ไม่ได้ จิตนี้ไม่มีกรรมก็อยู่ไม่ได้ มาก็ต้องกรรมพามา อยู่ก็ต้องกรรมพาอยู่ไปก็ต้องกรรมพาไป เพราะกรรมอยู่กับหัวใจ ผลของกรรมก็อยู่กับดวงใจ เรื่องดีเรื่องชั่วจึงไม่นอกจากเรื่องของใจ เรื่องสุขเรื่องทุกข์ทุกอย่าง จึงรวมอยู่ที่นี้ เพราะนี้เป็นศูนย์กลางของโลก เป็นศูนย์กลางของธรรม เป็นศูนย์กลางของความดีความชั่วสุขทุกข์เป็นศูนย์กลางของความโง่ความฉลาดทุกอย่างรวมอยู่นี้หมด ใจจึงเป็น เจ้าปัญหาสำคัญ ใน บุคคลแต่ละรายละราย ผู้ใดที่มีความพยายามคลี่คลายปัญหาที่มีอยู่กับตัว ให้ค่อยเบาบางลงไป โดยอุบายวิธีผู้นั้นก็จะรอด จากปัญหาไปได้เป็นชั้นๆ ความคิด ก็เป็นกรรมอันหนึ่ง ออกมาสู่ทางนอกก็ เป็นการพูดการจา เป็นกรรมออกมาเป็นชั้นๆ จิตผู้เคยท่องเที่ยว ไปมาหาสู่ในโลก นี่เป็นเวลานมนาน เหตุใดจึงไม่รู้ร่องรอยของตนที่มา ที่ไปที่อยู่ นี่สำคัญ พระพุทธเจ้าก็ไม่ทราบว่าจะตรัสทำบทใดลงไป ที่จะให้สมกับเรื่องของใจที่โง่ต่อตัวเองถึงขนาดนี้ จึงตรัสว่าอวิชชา ที่โง่ต่อเรื่องของตัว ที่เป็นมาขนาดไหนไม่ทราบ ทั้งนั้น ทางกรรมนั้นสั่งสมทุกวันทั้งดีทั้งชั่ว ผลจึงเป็นเครื่อง สืบต่อกันเป็นลำดับทั้งดีทั้งชั่วสับสนปนเปกันไปภายในใจดวงนี้ วันนี้จะอธิบายเรื่อง มาฆบูชา ตามสติกำลัง ความสามารถเท่าที่จำได้ บ้าง ให้บรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย ให้ทราบ เบื้องต้นแห่งมาฆบูชาปรากฏขึ้น จาก พระอรหันต์ พันสองร้อยห้าสิบองค์ ที่ได้ เข้ามาเฝ้าพระพุทธเจ้าโดยไม่ได้รับอาราธนา ต่างท่านก็ต่างมา พระพุทธเจ้าก็ได้แสดงวิสุทธิอุโบสถให้บรรดาสาวกอรหันต์เหล่านั้นฟัง รวม หัวใจแห่งพระศาสนาลงย่อๆว่า สัพพปาปัสสะอกรณัง การไม่ทำ บาปทั้งปวงหนึ่งสจิตตปริโยตโยรปาอา กุศลสู้ปสัมปดา การยังกุศลคือความฉลาดให้ถึงพร้อม สจิตตปริโยดปานัง การทำจิตของตนให้ผ่องใส เอตังพุทธานาสาสนัง นี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อนุปวาโด การไม่กล่าวร้ายแก่บุคคลผู้อื่น ให้รับความ เสีย อกเสียใจ อนุปคาโต ไม่เบียดเบียนและทำลายคนอื่นหรือสัตว์อื่นให้รับความเดือดเดือดร้อนหรือเสียหายไปหนึ่ง ปาติโมกเขจะสร้างวโรให้สังรวมอยู่ในพระโอวาทที่พระพุทธเจ้าทรงประทานไว้แล้วอย่างไร ประจำเพศของตน หนึ่ง มัตตัญญุตาจะภัตตัสมิ เป็นผู้รู้จักประมาณ ในการขบการฉัน หนึ่ง ปันตัญจะสยนาสนังให้เป็นผู้ ยินดีใน ที่นอนที่นั่งอันสงัด อธิจิตเตจะอาโยโค ประกอบ จิตใจของตนให้มีความยิ่งขึ้นไปเป็นลำดับนะ เอตังวุฒานาสาสนังนี่ก็เป็น คำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายอีกเหมือนกัน มีหัวข้อธรรมย่อๆนี้ เป็นพระโอวาทของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ได้สั่งสอนสาวก และบริษัททั่วๆไป ตามแต่จริตนิสัย มาเป็นลำดับจนถึงพระพุทธเจ้าของเรา การไม่ทำบาปทั้งปวง ไม่ไม่ว่าบาปประเภทใด แต่โอวาท ข้อนี้ ในขณะนั้นสอนบรรดาสาว แสดงให้บรรดาสาวกอรหันต์ทั้งหลายฟัง การยังความฉลาดกุศล ให้ถึงพร้อม คนเราไม่มีความฉลาดก็ไม่สามารถจะได้ความสุขความเจริญหรือสมบัติ มาเป็นเจ้าของ ต้องขึ้นอยู่กับความฉลาด ผู้ดำเนินการครองชีพก็ต้องฉลาด เป็นคนโง่ก็ไม่ทันเขา ไม่ว่าการงานชนิดใด ต้องอาศัยความฉลาด รอบคอบอยู่ในงานนั้นๆจึงจะได้ผลเท่าที่ควร หากความฉลาดได้ด้อยไปเสียผลก็ต้องด้อยไปทำนองเดียวกัน การไม่ทำบาปก็ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็พอทราบแล้ว เพราะปัญหาทั้งหมดที่เราได้ถามกันนี่ก็ดี และเราได้ปฏิบัติต่อพระศาสนามาเป็นเวลานาน ก็ต่างก็ทราบกันแล้วว่าบาปเป็นยังไงบุญเป็นยังไง จึงไม่อธิบายมากมาย การชำระจิตของตนให้ผ่องใส นี่เป็นรังแห่งความสุข หรือเป็นจุดสำคัญแห่งความสุขรวมอยู่ที่จิตใจมีความผ่องใส ถ้าจิตใจมีความมัวหมองหรือเดือดร้อนแล้ว เราจะอยู่ในปราสาทเจ็ดชั้น ก็เจ็ดชั้นเพียงปราสาทแต่ใจของเราก็ร้อนเหมือนไฟ มีสมบัติพัสถานมากน้อยไม่เป็นไรถ้าใจมีความเดือดร้อนแล้ว ท่านจึงสอนให้ทำใจให้เย็น เมื่อใจมีความเยือกเย็นแล้วสมบัติทั้งหลายมีมากน้อยเป็นคุณด้วยกันทั้งนั้นเป็นประโยชน์สำหรับเรา เราจะนำไปใช้อะไรก็ได้ผลได้ประโยชน์ เราผู้เป็นเจ้าของได้รับความสุขความเจริญ ถ้าใจมีความเดือดร้อน สิ่งทั้งหลายก็ เริ่มจะกลายเป็นโมฆะขึ้นมา ภายในบุคคลผู้เดือดร้อนนั้น ถ้าเดือดร้อนไปจนถึงกับเสียจริต ผิดคนธรรมดาไปแล้วกลายเป็นบอเป็นบ้าไปแล้วสมบัติทั้งหลายก็จะเริ่มจะเป็นโมฆะไปหมดนะทีนี้ และยิ่งตายไปเสียแล้ว ก็ยิ่งเป็นโมฆะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่จึงขึ้นอยู่กับหัวใจดวงเดียวนี้ ฉะนั้นจงพยายาม อบรมใจให้มีความสงบเยือกเย็นอย่าเห็นสิ่งใดว่าเป็นของมีคุณค่ายิ่งกว่าตัวของเรา ย่นเข้าไปอีกว่ายิ่งกว่าหัวใจดวงนี้ ถ้าเห็นสิ่งอื่นมีคุณค่ายิ่งกว่านี้จนลืม จุดสำคัญแล้ว นั่นแหละ จิต อาจจะกลายเป็นเสียงเช็ดเท้าแห่งสิ่งทั้งหลายถึงกับทำตัวให้เสียไปได้เพราะสิ่งนั้นๆ ก็ได้ คำว่า กุศลสู้ปสัมปทาก็คือให้ฉลาด รอบรู้ว่าสิ่งใดที่เป็นต้นแห่งคุณค่าทั้งหลาย เฉพาะเรื่องของเราก็คือใจเป็นของมีคุณค่า เราจะแสวงหาสิ่งใดมาเป็นเครื่องเยียวยารักษาก็เพื่อจะมาบำรุงของที่มีคุณค่านี้ แต่เราอย่าทำจนเลยเถิด จนถึงกับว่าสิ่งทั้งหลายนั้นกลายเป็นของมีคุณค่ายิ่งกว่าธรรมชาตินี้เสียแล้วมองข้ามไป นี่จะหาจุดความสุขไม่ได้ ภายนอกก็เป็นของจำเป็นภายในก็เป็นของจำเป็นในเมื่อเราได้ทราบชัด ว่าต่างสิ่งต่างเป็นของมีคุณค่า โดยความรอบคอบแล้ว อนุปวาโด ก็หมายถึงเป็น สุภาษิตสุภาษิตคำพูดที่ที่นิ่มนวลอ่อนหวาน ไพเราะ เพราะจิตเพราะใจแก่ผู้ได้ยินได้ฟัง อนุปคาโต ปราศจากการเบียดเบียนและทำลาย เขาให้ล่มจมลงไปจากชีวิตจิตใจ สัตว์แต่ละตัวละตัวคนแต่ละคนละคน เมื่อมีชีวิตครองตัวอยู่เขาย่อมมีคุณค่าในตัวของเขา เมื่อได้ทำลาย เขาลงไปเสียคุณค่าของเขาก็ลดความสุขของเขาก็ลด ดีไม่ดีก็ถึงฉิบหายไป เนื่องจากการทำลายของเรา ตัวของเรามีคุณค่าแค่ไหนมีความรักตัวแค่ใด เขาก็ย่อมมีความรักตัวของเขาแค่นั้นแม้ที่สุดจะเป็นมดตัวเล็กๆเขาก็มีคุณค่าสำหรับตัวของเขา ปาติโมกเขจะสร้างวโรเราได้รักษาศีลประเภทใด ก็ขอให้สังรวมในศีลของตน ผู้รักษาศีลสิบ สองร้อยยี่สิบเจ็ดก็สังรวมตามหน้าที่ของตน ผู้รักษาศีลแปดศีลห้าการใดสมัยใดก็โปรดได้รักษา ให้มี ความบริสุทธิ์ ตามการที่ตนได้สมาทานหรือ อธิษฐานเอาไว้ ถ้ายิ่งได้รักษาให้มากเข้าไป จนเป็นนิจศีลในศีลห้ายิ่งก็ยิ่งเป็นการดี ไม่เป็นของที่จะขาดทุน สูญคุณงามความดีไปเพราะการรักษาศีลและไม่ เป็นผู้ล่มจมไป จากสมบัติทั้งหลายทั้งปวงเพราะการรักษาศีลห้าเพียงเท่านี้ มัตตัญญุตาจะภัตตัสมิง เราก็รู้จักประมาณในการจับจ่ายใช้สอยในครอบครัวของเราผู้อยู่ครอบครัว ไม่เพียงแต่สอนแต่พระ เพราะว่าปากท้องมันมีแก่พระฆราวาสญาติโยมก็มีเหมือนกัน คนที่มีความสุรุ่ยสุร่ายจนเกินตัวนั้นเป็นเหตุให้เกิดความเดือดร้อนเพราะไม่รู้จักประมาณในการจับจ่ายใช้ทรัพย์เพื่ออาหารการบริโภคเครื่องใช้เครื่องไม้สอยต่างๆท่านจึงกล่าวไว้ว่าอารักขสัมปทา เบื้องต้นก็อุฏฐานสัมปทาให้มีความขยันหมั่นเพียรเพราะศาสนาพุทธไม่สอนให้คนเกียจคร้าน แต่สอนให้คนมีความขยันหมั่นเพียรในการงานที่ชอบซึ่งจะเป็นผลประโยชน์แก่ตนและคนอื่นเท่านั้น เศรษฐกิจ ถ้าขาดความเพียรแล้วจะเป็นเศรษฐกิจที่เจริญรุ่งเรืองไปไม่ได้ บ้านใดเมืองใดที่มีเศรษฐกิจเจริญรุ่งเรืองก็เพราะความขยันหมั่นเพียรเป็นหลักฐานสำคัญเป็นเครื่องประกันไว้ เมื่ออุทานสัมปทาเป็นผู้แสวงทรัพย์สมบัติมาได้โดยการโดยความชอบธรรมจากกิจการงานนั้นๆแล้ว อารักขสัมปทา ก็ให้ถึงพร้อมด้วยการรักษา ควรจับจ่ายใช้สอยเพราะเหตุแห่งนี้แห่งแห่งความจำเป็นมากน้อยเท่าไหร่เราต้อง กำหนดดูความจำเป็น แล้วกระจายทรัพย์ไปเท่าที่ความจำเป็น มีขึ้นมา เราจะให้นิสัยเป็นของจำเป็นมากกว่าเหตุการณ์ ที่แสดงขึ้นมา ถ้าจะปล่อยให้นิสัยมีความจำเป็นมากกว่าแล้วคนคนนั้นจะมีความจำเป็นตลอดวัน เพราะเคยชินการจับจ่ายใช้สอยโดยความสุรุ่ยสุร่ายจนกลายเป็นนิสัยที่ ไม่มีฝาปิดเปิดทั้งวันทั้งคืนเงินได้มาตั้งล้านล้านก็ไม่กี่วันสูญหายไปเหมือนกับว่ามีปีกนั่นแหละ นี่ นี่คือขาด ความรู้จักประมาณ คนที่รู้จักประมาณต้อง จับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น ถ้าไม่จำเป็นแม้จะอยากต้องการอยากซื้อก็ไม่ซื้อ เพราะเห็นว่าไม่จำเป็นซื้อมาแล้วก็ไม่เป็นประโยชน์นอกจากจะเสียทรัพย์ที่มีคุณค่าซึ่งเราหามาได้ ด้วยกำลังเรี่ยวแรงของเรา ยิ่งสมัยทุกวันนี้สิ่งแวดล้อมมีมากมาย เงินไหลออกจาก กระเป๋าวันหนึ่งไม่ทราบเท่าไหร่เหมือนกับน้ำไหล อันนั้นก็จำเป็นอันนี้ก็จำเป็น มีจำเป็นไปเสียทุกด้าน ส่วนที่จะจำเป็นในการเก็บทรัพย์ไม่มี มีแต่จำเป็นในการจ่ายได้มาเท่าไหร่ก็จ่ายไปเพราะเรานี่เป็นมหาโจรปล้นเรายิ่งกว่า มหาโจรอื่นที่จะมาปล้นเรา เก็บไว้ที่ไหนเราก็รู้เราเป็นคนเก็บเอง เอาไว้ฝากในคลังเราก็เป็นคนไปฝากเองเราก็ไปเบิกออกมาได้จ่ายไปจนหมดนี่ถ้าความไม่รู้จักประมาณและความเคยชิน ของใจที่รั่วไปในทางนี้มากแล้วต้องเป็นเช่นนั้นเป็นเพชฌฆาตสังหารทรัพย์สมบัติของตน เกลี้ยงไปหมดยิ่งกว่ามหาโจรซะอีก ได้ยินว่าโจรผู้ร้ายปล้นบ้านไหนเมืองใดก็รู้สึกเดือดร้อนวุ่นวายกลัวกันจนตัวสั่น แต่เราเป็นโจรเป็นผู้ร้ายปล้นเราจนเพราะอำนาจของความไม่รู้จักประมาณ ซึ่งเกิดมาจากความอยากมันเกินตัว นั่นมากมายิ่งกว่า โจร นี่คือความไม่รู้จักประมาณในธรรมบทนี้ถ้าเป็นผู้รู้จักประมาณแล้วมีมากมีน้อยก็พออยู่พอกินพอเป็นพอไป เพราะถือความจำเป็นเป็นเหตุ คนที่ถือความจำเป็นเป็นเหตุนั้นคือคนมีหลักธรรมเรียกว่า มัตตัญญุตา ปันตัญจะชยนาสนัง ท่านหมายถึงที่นั่งที่นอนอันสงัดเป็นมากก็เกี่ยวกับนักบวช ถ้าเราเวลาบำเพ็ญเราก็ต้องการเช่นนั้นเหมือนกันเพราะสถานที่เอิกกระเริกนะฮะความเพลิดความเพลินเราก็เคยผ่านมากับโลกเขาแล้วเพราะเราก็เป็นโลกคนหนึ่ง เขาดูอะไรเห็นอะไรเราก็มีก็ดูเหมือนเขาดูผ่านมาแล้วไปยังไงบ้างได้คติเครื่องเตือนใจอะไรหรือได้แต่ความเพลิดเพลิน นอกจากทรัพย์สมบัติเสียไปแล้วน้ำใจของเรานิสัยของเรายังเสียไปเพราะสิ่งเหล่านั้นอีกเราก็ได้ใคร่ครวญมาแล้วเพราะว่าถึงวัยนี้แล้วเป็นวัยที่ใคร่ครวญ ไม่ใช่วัยที่จะเพลิดเพลินไปโดยถ่ายเดียว นี่เราก็พยายามมุ่งหาความสงบเช่นอย่างบรรดาทุกๆท่านไปอุตส่าห์มาจากสถาน ที่แห่งไกล เสียทั้งเวลาเวลาเสียทั้งการงานเสียทั้งทรัพย์สมบัติไม่มีความเสียดายอุตส่าห์ตากบั่นหันหน้ามาขอจะให้เลย เป็นไปตามอรรถธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ได้เชื่อมั่นในภายในจิตใจแล้วอะไรจะหมดก็หมดยังก็ยัง ไม่เช่นนั้นก็มาไม่ได้จึงขอขอบคุณและอนุโมทนาบรรดาทุกๆท่าน ถ้าหากว่าพระพุทธศาสนาจะมีดังท่านทั้งหลายที่พาดำเนินอยู่นี้ เป็นไปจำนวนมากแล้วศาสนาพุทธของเรานี้จะมีความเจริญไม่ใช่น้อยนอกจากพุทธศาสนาจะเจริญแล้วประชาชนพลเมืองที่ได้ เดินสุดตามของเราสุดท้ายภายหลังก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมเช่นเดียวกับที่เราได้พาดำเนินอยู่ณบัดนี้ คำว่าที่นั่งที่นอนอันสงัดนั้น ในธรรมบทนี้หมายถึงผู้บำเพ็ญ ธรรม เพื่อจะได้ เห็นความ เคลื่อนไหวของใจโดยชัดเจน เพราะอยู่ในสถานที่เอิกเกริกเฮฮา เสียงนั้นเป็นเครื่องรบกวนและ มาครอบจิตของใจของเราไม่อาจสามารถจะรู้ เรื่องของตัวเองทั้งที่เป็นส่วนหยาบส่วนกลางส่วนละเอียดได้ ดังนั้นท่านจึงสอนให้หาที่สงัดวิเวก จะอยู่ก็ให้สงัดจะเดินจะไปไหนมาไหนก็ให้อยู่ในบริเวณ คือสถานที่อันสงัด จิตใจที่มีความรู้สึกอยู่กับตัวเองนั้นในเมื่อไม่มาไม่มีสิ่งมารบกวนหรือมาครอบไว้แล้ว ก็จะรู้สึก ในความรู้สึกของตัวเองเด่นชัดขึ้นโดยลำดับ จนปรากฏว่าหมดทั้งตัวนี้มีแต่ความรู้เท่านั้นเด่นอยู่นะ นี่ก็อาศัยความสงบความสงบภายนอก เป็นบาทฐานที่ให้เกิดความสงบภายใน เมื่อความสงบภายในปรากฏขึ้นมาความรู้สึกของตัวเป็นอย่างไรคิดไปในทางที่ดีที่ชั่วสามารถจะรู้ได้ ในกระแสของใจที่คิดไปคิดมา พอกระเพื่อมขึ้นมามากน้อยต้องรู้ เพราะใจมีความสงบแล้วเหมือนกับน้ำที่มีกำลังนิ่ง อาจจะมองเห็นเงา สงัดภายนอก แล้วก็มาสงัดภายใน ออกจากสงัดภายในแล้วก็สงัดจากกิเลสทั้งหลายได้ คือสงัดคำว่าสงัดภายในนี้เป็นความกว้าง กิเลสมีความสงบเข้าไปก็เรียกว่าสงัด เลยจากกิเลสมันสงัดหรือหมดสิ้นไปแล้ว นั่นก็กลายเป็น อุปธิวิเวก คือสงัดจากกิเลสเสียทีเดียว นี่ต่อเนื่องกันมาอย่างนี้ เมื่อเราได้อยู่ในสถานที่สงัดอย่างนั้นเราจะประกอบอธิจิตคืออธิจิตเตจะโยโค ก็เป็นความสะดวกสบาย ประกอบได้ง่าย ฟังท่านว่าอธิจิต ตามธรรมดาของจิตที่ไม่ได้อบรมไม่มีความยิ่งภายในตัวเอง อย่างมากก็คงไว้ไว้เท่านั้น นอกจากนั้นก็ต่ำลงไปต่ำลงไป ถ้าเราอาศัยสถานที่ และการอบรม ให้เหมาะสม แล้วจิตก็จะมีความเจริญขึ้นไปเป็นลำดับนั่นแหละท่านเรียกว่าจิตยิ่งขึ้นไปเป็นลำดับ ยิ่งขึ้นจนสุดยอด เหมือน พระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ ที่ พระพุทธเจ้าทรงประทานโอวาทไว้ มาฆะเดือนสามนั้นเป็นครั้งแรกจากนั้นมาก็ เราทั้งหลายก็ได้ ถือว่าเป็นคติตัวอย่างสักการะบูชาระลึกถึงองค์ของท่านแม้จะปรินิพพานแล้วก็ตามก็เป็นเพียงรูปกายเท่านั้น ส่วนคุณธรรมยังเป็น เครื่องศักดิ์สิทธิ์พิเศษสามารถที่จะ ยังผู้มีความน้อมหรือประพฤติปฏิบัติตามให้รับผล โดยไม่มีการขาดตกบกพร่องไปแม้แต่น้อย เมื่อเราเป็น ผู้มีความขยันหมั่นเพียรอุตสาห์พยายามบำเพ็ญตนอยู่เสมอ อบรมจิตใจของเราให้มีความยิ่งขึ้นไปเป็นลำดับลำดับคือยิ่งจากขั้นนี้ยิ่งจากขั้นนั้นขึ้นไป ขึ้นไปขั้นนั้นขั้นนั้นเป็นลำดับลำดับ ก็จะกลายเป็นจิตที่เจริญยิ่ง เหมือนอย่างจิตพระพุทธเจ้าและสาวกอรหันต์ทั้งหลาย นั่น ท่านผู้ พ้นจากภัยจากเครื่องกดถ่วงจิตใจถึงแดนแห่งพระนิพพาน เรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพาน ดับธาตุขันธ์ซึ่งเป็นภาระ ในคราวมีชีวิตอยู่แล้ว เป็นอันว่า มีความสุขสมบูรณ์ อย่างเต็มที่ วันนี้ขออธิบายธรรมะย่อๆเพียงเท่านี้ ให้บรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายครับจึงขอยุติธรรมเทศนาเพียงเท่านี้เอวัง